ใกล้จะส่งท้ายปีเก่าละ พี่อู๋ก็เลยเตรียมสัปทนโบราณแบบใหม่ เอาไว้สำหรับต้อนรับปีใหม่บอกตามตรงว่าเพิ่งคิดแบบออกเมื่อ
บอก
สองสาม วันก่อน เรื่องมีอยู่ว่าวันที่ สิบเก้า นี้พี่จะต้องไปไหว้ครู ภายในงานเนี่ยจะมีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วย พี่เลยถือโอกาสทำสัปทนสี่คันเพื่อไว้ใช้ในสำหรับงานพิธี ประการแรกเพื่อเป็นการกราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นครูอันสูงสุดของเรา ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายก็คือต้องการสักการะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมถึงครูบาอาจารย์ที่เป็นพระและเป็นฆราวาสก็แหมกว่าพี่จะโตมาขนาดนี้ ก็ต้องมีครูบาอาจารย์อยู่หลากหลายท่านแหละแล้วเครื่องสักการะบูชาที่เราสามารถทำได้ก็เห็นจะต้องเป็นสัปทนเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ชำนาญมากที่สุดพูดง่ายๆงานนี้พี่อู๋ตั้งใจมาก นั่งคิดอยู่หลายรอบว่าตกลงเราจะเอาสัปทนแบบไหนไปดี แล้วในหัวพี่ก็ขึ้นสัปทนแบบเนี้ยพอมีแบบในหัวก็ต้องเริ่มทำเลยสิคะ ผลงานก็ออกมาประมาณนี้ เป็นการผสมผสานของสัปทนโบราณในสมัยดั้งเดิม กับสัปทนโบราณในยุคปัจจุบัน เลยขอเรียกว่าเป็นสัปทนโบราณแบบประยุกต์ละกันนะคะสำหรับท่านใดสนใจสั่งทำสัปทนนึกถึงรวมบุญสังฆภัณฑ์นะคะ เพราะเราใส่ใจในสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ